คำเตือน เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ทางช่องเป็นสื่อกลาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
สวัสดีจ้า เบิกทร
สวัสดีค่ะ
ัพย์
เจจันจิราพารวยเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มาติดตามเลขแม่เบิกทรัพย์เนาะค่ะก็ฝาก
จ้า
เอฟ ซี กดไลค์แล้วก็กดติดตามเพิ่นไว้นำเนาะจ้ากะงวดที่แล้วตำลาวแตกเนาะค่ะ รัฐบาลไทยก็เข้าดูอยู่หลุดก็เป็นส่วนน้อยเนาะค่ะ
จ้า
ก็เลยจะมาต่อรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะจ้ะคือเลขชุดล่างเนาะค่ะ แต่ว่าชุดสามตัวบนนี้บ่ทันได้ขอปู่เพิ่งขอแค่ชุดล่างเนาะค่ะ มาลุ้นว่าสามตัวบนสิเป็นตัวใด เพราะว่าขอไปที่ละขันขอล่างแล้วก็มาขอตำลาวแล้วก็ไปต่อเลขสามตัวบน บางที่ขอรวดเดียวเพิ่นก็สิให้เฮาบ่ทันเนาะค่ะกะเว้าถึงว่ายามแม่นก็แม่นคักอีหลีเด้ ตั้งแต่กี้น่ะอู้ยเจ้ามือเขาบ่ขายเก้างวดติดพี่น้อง ไปได้มาแต่ไสข่อยฝัน ก็ยังว่าฝันแล้วดันไปฝันแม่นเนาะค่ะ ว่าเลขสิออกตัวใดก็ออกตัวนั้น จนเจ้ามือเขาว่างวดนี้ติดธุระบ่บ่ได้ว่างหรือบ่ว่างเด้อบ่ขายให้เด้อจนได้ว่าปานนั้นล่ะ แต่กี้ปู่ย่าคำชะโนดเพิ่นมาหาใหม่ๆนะถูกดูหลายจนเขาว่าเป็นปอบว่าซั่นก็เลยว่าอุ้ยเขาคือว่ากูทั่วทีปเนาะว่าซั่นก็เลยแค่คำคนเนาะเลขมันแม่นดูหลาย
จ้า
ไปฮอดคำชะโนดปู่เอ้ยย่าเอ้ยอย่าให้บอกแม่นหลายเด้อว่าซั่นเว้นงวดแน่ก็ดีเลยว่า
อืม
หลังจากนั้นมาเจนงเอ้ย จากเขาทุกงวด
จ้า
สามตัวบนสองตัวล่างสองตัวบน แล้วก็เลขหน้าลอตเตอรี่ก็ถือรางวัลที่ห้าก็ถือเลขท้ายลอตเตอรี่ก็ถือเมื่อนั้นได้เงิน ได้เป็นแสนเนาะซื้อหน่อยๆเนาะเจนุชเนาะโอ้ได้คักอีดีเด้
ป๊าโธ่
บาทนี้ก็เลยเขาว่าให้ก็เลยไปคำชะโนดพอไปคำชะโนดก็เลยบอกเพิ่นว่าเว้นงวดกันอันสามงวดแล้วก็หยุดเบรกก็ได้ว่าซั่นตอนหลังจากนั้นสามงวดติดแล้วก็หยุดเบรกแล้วก็มาเข้าใหม่ก็เลยเว้นช่วงมือบ่ถืกนำงวดบ่ถืกนำมานะว่ามันอันตรายเจ้าของว่าซั่นก็เลยขอหน้าที่การงานการเงินเด้อปู่ว่าซั่นก็เลยออกมันก็เลยเข้าเข้าสามงวดแล้วก็หยุดจังซี่ลางเที่ยก็หยุดสองงวดก็มาเข้าใหม่จังซี่ค่ะเลขเบิกทรัพย์สิเป็นสไตล์นี้
จ้า อืม อืม ค่ะ
บาดนี้ก็สิขอเขาทุกงวดแหล้วเพราะว่าสิสร้างลานพญานาคเนาะจ้ะก็สิขอให้เขาทุกงวดจนกว่าสิสร้างแล้วจนกว่าสิพอเพียงเบิดทุกอย่างเด้อปู่ย่าบาดนี้ แล้วก็ย่าสองนางก็มาซอยมาซอยหลายองค์ ความศรัทธาส่วนบุคคลเนาะมันเป็นความเชื่อรอบนี้ก็ว่าสิถืออีกอยู่ดอกฝันว่า ไปเถียงนาเจ้าของ ฮอยพญานาคเต็มเถียงนาเลยเอิ้นคนมาเบิ่งก็เทิงเบิ่งเทิงถ่ายรูปผู้ใดก็ว่าฮอยพญานาคเป็นฮอยงูใหญ่แหมค่ะเพีย
จ้า
ม่วนไปม่วนมาจังว่าเลขชุดนี้สิแตกอีกข้อยว่า
อืม
งวดที่แล้วฝันว่าได้อุ้มงูไปหาพระข่อยตีว่าแตกข่อยก็บอกอยู่งูเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นเก้าตามข่อยฝัน มันละบ่ออกใส่กันแหมหกเจ็ดแหมแม่น
อ้าวหกเจ็ด จ้า
บ่โจทย์แหมเจนุ่งไปใส่เจ็ดแปดแหม
โอ้ <chuckles>
งูเป็นเจ็ดพระเป็นแปดข่อยไปตีจังสันข่อยเป็นสี่จังสินะมันได้ไปออกตามเล่าวเบิดเลย
อ๋อ อืม
อย่าลืมว่าตามเล่าวนี่ก็หมาน
โอ้สามตัวแตกเนาะ
งวด
คักขนาด
งวดนี้ฝันว่าไปนอนรีสอร์ทนอนรีสอร์ทอะบัดนี้ได้สองคืนแล้ว
จ้า
เขาเก็บค่ารีสอร์ทหมื่นสี่
อืม
ป้าดค่ารีสอร์ทมาแพงอุบาทแท้หมื่นสี่ในความฝันเพราะว่า
อืม
บาดนี้มื้อหนึ่งขึ้นอีกคืนหนึ่งฝันว่าน้องลิตานี่ล่ะเด็กน้อย
จ้า
หลานนี่ล่ะโดดลงน้ำแหมหาใส่ก็บ่พ้อเขามาลุ่มหางุ้มใส่ก็บ่พ้อแหมจักสิว่าจั่งใดบุนี่ก็เลยว่าเลขมีหนึ่งบ่แล้วก็มาฝันว่าโอปอโดดลงน้ำก็คิดว่าเลขสิติดหนึ่งบ่ว่าซั่น
อืม เพราะว่าเป็นเด็กน้อยเนาะ
แม่น
จ้า
ก็เลยว่าเด็กน้อยตกน้ำตีซอยกันเด้ออันนี้ก็บ่ปานใดได้ตีนะแต่ว่าก็เลยตีสิบสี่ตีไว้สิบสี่ก่อนที่แรกนะว่าสิไปซื้อละบัดมาฝันว่าไปนอนรีสอร์ทน่ะ
อืม
คือคืนเสียงเลขสิบสี่เด้
จ้า
ฝันว่าเขาเก็บค่ารีสอร์ทหมื่นสี่ก็มาสิบสี่อีกนะ
โอ้ สองคืนซ้อนตัวเดียวกัน
แมนก็เลยคิดว่าสิบสี่มันตรงกันสองสามคืนแล้วก็เลยฟันลางสิบสี่
จ้า
สามตัวบนนี้บ่คันได้แน่ใจเดี๋ยวขอพิจารณาดีๆก่อนอาจสิแตกบนแตกล่างกันสิบสามในเด้อค่ะสิบสามแล้วก็อย่าลืมสามเจ็ดนะคะอายุเบิกทรัพย์ตัวรองยังบ่คันออกออกทุกปีเด้อสามเจ็ดอะค่ะสามเป็นแปดแปดเจ็ดนำแน่ก็เป็นทะเบียนรถเก๋งพร้อมฝันตั้งแต่งวดที่แล้วว่าได้ขี่มันสิมาออกงวดนี้ก็บ่จักเป็นทะเบียนรถเก๋งเนาะค่ะเนาะ
อื ม เจ็ดแปดแปด
เอาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอันนี้เป็นแนวทางความฝันเอาแคปไว้ก่อนเนาะค่ะอันนี้ก็เอาไปเสี่ยงเบิงเอาไปเสี่ยงเบิงซะก่อนขัดฝันดีจังคอมเมนต์มาหรือว่าตีความฝันซอยกันซะก่อนเบิกทรัพย์สิขอปู่ขอย่าสามตัวบนนะว่าให้ฝันตรงๆนะสิวางสินะ
ค่ะ อืม รอ รอสอง
เขียนเป็นตัวได้เด้อปู่ว่าสิวางสิ
ค่ะ รอสามตัวบนบ่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มีอีกมีอีกมีเลขลับจากกรุงเทพ
โอ้ มีเลขลับนำ
อันนี้ดังเด้นี่ลาเฮ็ดให้เบิกทรัพย์ไปทุ่มสิบสี่เลขลับกรุงเทพมาสองหนึ่งเจ็ดกับสิบสี่ลางแหม
อ
เขาว่าเขาถือืมาสามงวดแล้วแต่ว่าเพิ่งเลยเอามาออกซ่องก็เลยว่ามันตรงกับเลขมักเด้จังออกให้นี่
ม ค่ะ
เอาให้ถือเด้อแม่เอ้ยส่งมาทางกรุงเทพก็ได้สองหนึ่งเจ็ดบนตัดเลนเอาเลขล่างตัวเดียวสิบสี่ คิดเบิ่งติล่ะ มันตรงกันเด้ อันนี้เลขเขาเจ้าแต่ว่าเบิกทรัพย์เอาเอามาให้เบิ่งว่ามันตรงกัน
โอ้แม่นอีหลีเนาะ อันนี้เป็นของแถมเนาะค่ะ เลขลับกรุงเทพ
แม่นเพราะว่าอั่นเบิกทรัพย์เป็นผู้เอามาเว้าเอง เพิ่นบ่เว้าออกกล้องให้เพราะว่าเพิ่นบ่อยากเดือดร้อน
จ้า
เพราะว่าเพิ่นซื้อเลขน่ะถูกประจำเพิ่นคันได้ยินเสียงเพิ่นน่ะมันสิอั้นเพิ่นว่านะมาตรงกับเบิกทรัพย์บ่เห็นบ่นี่เจนุชเอาเงินให้ค่าน้ำแข็งเพิ่นแหน่เจนุช
สิบสี่สิบสามนะคะ
เออ
หนึ่งสี่หนึ่งสามสามเจ็ดแปดเจ็ดนะคะ
อืมเพิ่นมาส่งน้ำแข็งพอดี อันนี้คือมาตรงกันนี่เห็นบ่ก็เลยมักเลยวงกลมให้ อันนี้เป็นตัวร่องตัวร่องตัวร่องกันพลาดนะคะซื้อมันก็บ่หลายตัวเนาะกันหยิบตัวรี่อย่างละใบก็สี่ใบ
อืม
กลับไว้นำเด้อค่ะ อย่าลืมกลับ แต่ว่าคันผู้ใดบ่มักล่างก็ให้ไปบนเนาะค่ะ บนล่างนะคะ กลับด้วยสามตัวก็สิบ่บ่หลายหางดอกแต่ว่าบ่ทันได้ขอ ให้ขอซะก่อนคือตอนนี้มั่นใจคือสิบสี่สามตัวนี่บ่ทันมั่นใจปานใดเดี๋ยวสิเสี่ยงทายหลายๆเที่ยก่อนเพราะว่าได้ไหผีขึ้นมา
ค่ะ โอ
บ่ทันได้ขอเพิ่นให้ไหแตกอยู่ในสาที่เราไปเก็บผักบุ้งแหมเจ๊นง
้ จ้า
ไปลงไปเก็บผักบุ้งก็เลยได้ขึ้นมาค่ะ ก็เลยขอเพิ่นก็เลยแตกตำลาวสามตัวบาดนี้สิขอรัฐบาลไทยใกล้ๆมือสามตัวบน
อืม
เดี๋ยวเพิ่นสิสับสนเนาะ
ค่ะ
ก็ขอไปทีละขั้นตอนคันเพิ่นสิให้โชคให้ลาภ
ค่ะ
ก็สิแตกอีก
ค่ะ
เนาะ
เอายกอีกเที่ยหนึ่งค่ะเอารอลุ้นนะคะ
เห็นบ่ อ่า เห็นชัดบ่
รอลุ้นว่าแม่เบิกทรัพย์นะคะ
อ่า
เพิ่นสิได้สามตัวบน
กดไลค์กดแชร์เด้อผู้ใด
ตัวใดนะคะ ค่ะ
ดวงตกดวงบ่ดีบ่ถูกเลขก็ให้กดไลค์กดแชร์ก็สิดวงดีเด้อให้ดวงดี
ค่ะ คันเขียนคลิปนี้ก็ให้มีโชค
ให้มีโชคมีลาภสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะพี่น้อง การกดแชร์ก็เป็นการทำบุญให้ทางแอดมินและก็ทาง ช่องเพิ่นเนาะค่ะ
ค่ะ แล้วก็ให้โชคให้หมานซุคนนะคะสำหรับผู้ใดที่ได้เบิ่งคลิปนี้เนาะค่ะ
แม่นค่ะ
ให้รวยรวยซุคนเลยนะคะ
ค่ะ เห็นชัดบ่ชัดเจนเนาะ
ค่ะก็ตามแม่เบิกทรัพย์เนาะ ค่ะ
คันถูกก็มาเฮกันแล้วก็มีเลขลับสองหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสี่ก็เลยฟันสิบสี่เพราะว่ามักแฮงมันตรงกันกับเขานะ
ค่ะ
เขาส่งมาให้นะ
อื ม จ้า
มีสองแต่ว่าเบิกทรัพย์เป็นคนปล่อย เขาบ่ให้สัมภาษณ์ก็เลย เออ มันเป็นเลขที่เบิกทรัพย์ปล่อยแล้วก็มาตรงกับเพิ่นพร้อมก็เลยฟันไปตัวนี้เนาะค่ะเนาะอ่าให้โชคดีมีชัยเด้อ เจนงก็ได้ให้ยอดวิวหลายๆสา
ค่ะ สาธุขอบคุณแม่เบิกทรัพย์เด้อค่ะ
ธุค่ะ
เด้อที่ซอยจันจิราพารวยมาตลอดเนาะค่ะเนาะค่ะ
ค่ะ <laughs> กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแหน่เด้อพี่น้องอย่าเบิ่งซื่อๆจ้า
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆค่ะ